Good morning คุณโชคชัย Good morning. Good morning. Yes. คุณอาชิตา Can you open the camera, please? Can you open the
คุณครูแต่งกายในชุดอะไรมาในอาชีพอะไร มาในอาชีพอะไรโอ้ตายดูหมวกคุณครูด้วยแล้วก็ดูผ้าพันคอคุณครูด้วยไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกาวงอ่าใครตอบได้เนี่ยบวกคะแนนให้เลยสำคัญมากช่วยกันมาวนเรียกพี่เรียกน้องมาให้ดู เพื่อที่จะได้ช่วยกันว่าคุณครูแต่งกายชุดคุณครูเหมือนแอร์โฮสเตสไหมคะเหมือนหรือไม่เหมือนสวยไหมคะ
มีอยู่สี่พยางค์ด้วยกันเพจเพจนั้นชื่อเพจว่าอะไร แล้วเพจเพจนั้นก็จะไปท่องเที่ยวตลอดเลยอ่าครูใบให้แล้วนะโอ้ยแขกมุสลามอิสลามอินโด ตอนนี้ขายของเสร็จหรือยังคะจะจะเรียนแล้ว อะไรนะคะตกตกตกลงซื้อขายกันได้หรือยังซื้ออะไรครับทำอะไร Hey, how are you? Very good. คุณไทย how are you today? Very good. คุณคุณอาทิตาคุณอาทิตา how are you today? Um I'm อะไร Um ฮะไม่รู้ไปไหนอ่ะคุณน้ำเหนือ คุณน้ำเหนือ คุณน้ำเหนือ how are you today? Um คุณครูไม่ให้เลือกไงคุณครูบอกว่ามี how are you เออไม่ใช่ มี I'm fine, I'm good, I'm okay เออเอาอะไร มันก็มีความหมายเป็นทางบวกฉันโอเคนะ ฉันดีนะ ฉันสบายดีนะอ่ะคุณอาทิตาตอบคุณครูหน่อยค่ะ how are you today? โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ one more time. Say one clap one time, clap one time, clap two times. ทำไมครูอาชิตากับคุณน้ำเหนือไม่เปิดพร้อมนะคะ พร้อมนะ one two three go. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night, nice to meet พร้อมนะคะ one two three. Open your book, open your book, close your book, close your book, stand up and sit down, stand up and sit down, listen to me, listen to me. บางคนยังงงอยู่เลย stand up คืออะไรคะ stand up คือยืนขึ้น sit down คืออะไรคะ ค่ะ sit down sit down คือนั่งลง ถ้าบอกว่า listen to me ก็ให้ฟังให้นั่งนิ่งๆให้ฟังคุณครู โอเคนะคะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะ ตอนนี้เรียนถึงหน้าไหน
เนื้อหาที่คุณครูทำใน TikTok แล้วคุณครูส่งวิดีโอให้อะค่ะให้หนูไปฝึกร้องฝึกอะไรไปมันก็จะได้ในสองวันนี้ก็สรุปเนื้อหาที่พวกเราได้ทำเป็นการบ้านใครยังไม่ส่งรู้เพราะมีคนมาส่งคนเดียวก็คืออังคุณากรโอเคไหมอังคุณากรส่งมาคนเดียวจ้ะเลือกอยู่คนเดียวปกให้ก่อนโอเคค่ะบายค่ะมามาดูเนื้อหาของเราในหน้านี้นะคะในข้อที่หนึ่งมันขึ้นไหมมันยังไม่ขึ้นโอ้ยจะเปิดอะไรของฉันเนี่ยเออนะคะคุณครูลืมแชร์โอ้ยนายเนาะเดี๋ยวนะคะคุณครูลืมแชร์เดี๋ยวคุณครูไปก่อนโอเคมันขึ้นมายังขึ้นแล้วนะคะโอ้คุณร้อนค่ะลูกคุณร้อนมากเลยตอนนี้คุณร้อนมากร้อนกันไหมคะคุณต้องหาธีมที่มันไม่ร้อนอ่ะจริงๆธีมอะไรที่มันไม่ร้อนอ่ะบอกมาได้นะคะเดี๋ยวคุณจะให้เสริมทับมาว่าต้องทาธีมแบบไหนดีคุณแต่งเรื่องแต่งไหมคะมาโอเคดูเนื้อหาของเรา บิกินี่ค่ะ ถ้าใส่มันจะไม่ดังหรอพวกแกจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแคปหน้าจอหรือว่าก็แบบวิดีโอครูไปออกอะไรอย่างเงี้ยเออยิ่งสวยอยู่ เออนะไปไปเถอะค่ะเดี๋ยวค่อยมาเสวนาเรื่องของธีมนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันว่าหนูอยากให้คุณครูใส่ชื่อธีมอะไรมาเดี๋ยวครูจะให้บอกในกระดานไว้บอร์ดเมื่อกี้บอร์ดเมื่อกี้ที่เป็นแท็บเล็ตเนาะอ่ะมาดูเนื้อหาของเราอันนี้นะคะครูสอนไปแล้วให้วิดีโอไปแล้วได้ฟังหรือไม่ไม่รู้แต่อยากให้ไปฟังมันจะได้จำได้ว่าคำศัพท์มันคืออะไรบ้างแล้วแบบมันมีภาพประกอบด้วยเรียบร้อยมีกลอนให้แบบท่องตามให้มันขึ้นใจเรียบร้อยเลยนะคะ
มาจ้า Which sport is the most dangerous? กีฬาชนิดใดที่อันตรายที่สุด ดูในเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วนะคะอันตรายที่สุดตอบมาได้เลยค่ะจำได้ไหมนะ ใครตอบ ใครตอบรับไปเลยห้าคะแนนไปเซ็นชื่อลงเอาเองนะคะ ส่งลิงก์ไปให้แล้วนะ ส่งลิงก์ไปให้แล้ว อันนี้ไปแล้วนะคะสองข้อนี่คือข้อสุดท้ายนะคะ กิจกรรมจะมีแค่สิบห้าคะแนนนะเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวมีรอบหน้าอีกรอบหน้าอีก วันนี้จะมาดูว่าใครที่ได้รับคะแนนมากที่สุดในกลุ่มนี้นะคะในวันนี้ด้วย มาจากกีฬาชนิดใดที่หนูคิดว่ามันอันตรายที่สุด Which sport is the most dangerous? มาจ้า อันเร็วๆค่ะเราต้องไปเนื้อหาต่อไปแล้วนะคะ คุณน้ำไม่ตอบเลยเหรอคะ อันตรายที่สุดค่ะ กลับไปย้อนดูเนื้อหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไร ของใครคะ นาชนิชา แบกกระเป๋าครูเอาเนื้อหาเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้ว เอาเนื้อหาเมื่อกี้ค่ะ
เมื่อกี้มีกระเป๋าด้วยเหรอคำศัพท์เมื่อกี้อะค่ะ อาชีพอะเอาอาชีพมาก็ได้นนทวัฒน์ซีนีมา ซีนีมาเลยเหรอ อ่ะอ่ะซีนีมาก็ให้อะ